สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามคืนนี้คุณผู้ชมอยู่กับผมชนะเดชพิรัตนมงคลนะครับถึงแม้ว่าจะตกรอบไปอย่างน่าเสียดายครับสำหรับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีซึ่งก็อดเข้าไปลุ้นโควต้าในการแข่งขันฟุตบอลในการแข่งขัน โอลิมปิกในปี 2016 ที่ประเทศบราซิลต่อไปตกรอบไปอย่างน่าเสียดายแต่ว่าทีมชุดนี้นะครับก็ถือว่าได้ประสบการณ์อันแสนล้ำค่าในการลงแข่งขันในเวทีระดับเอเชียติดตามได้จากรายงานของคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อครับ
สิ้นเสียงนกหวีดจากผู้ตัดสินชาวมาเลเซียหลังเกมที่สนามอัลอาราบีสเตเดียมทีมชาติไทยทำได้เพียงแค่เสมอกับเกาหลีเหนือ2-2 ส่งผลให้ทัพช้างศึกต้องยุติเส้นทางการไปแข่งขันโอลิมปิกเกม 2016 ที่บราซิลในทันที จากผลงาน 3 นัดเก็บได้ 2 คะแนนจากกลุ่มที่มีแต่ทีมที่แข็งแกร่ง นับว่าทัพช้างศึกทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ ด้วยการเสมอกับทีมระดับท็อปเอเชียอย่างซาอุดิอาระเบียและเกาหลีเหนือ แม้ว่าจะแพ้ทีมชาติญี่ปุ่นแต่ทุกคนแสดงให้เห็นแล้วว่านี่คือทีมแห่งอนาคตที่จะก้าวมาสู่ท็อปเอเชียต่อไป อย่างไรก็ตามสิ่งที่นักเตะได้จากทัวร์นาเมนต์นี้นับเป็นบทเรียนอันล้ำค่าโดยเฉพาะการได้มีโอกาสลงเล่นศึกษาเทคนิคจากทีมระดับท็อปเอเชียทั้ง 3 ทีมเพื่อนำมาปรับใช้ในอนาคตสู่การพัฒนาต่อไปอีกขั้น และทำให้รู้ว่าณเวลานี้เราได้อยู่จุดไหนของทวีปเอเชีย และอีกหนึ่งปัจจัยที่จำเป็นต้องนำมาเป็นบทเรียนก็คือความแข็งแกร่งและพละกำลังของนักเตะในทีมตามที่ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองได้กล่าวไว้ว่า
ถ้าเราจะมาระดับเอเชียทุกคนต้องแข็งแกร่งกว่านี้ ทุกทีมญี่ปุ่นเกาหลี ยกเว้นซาอุนะครับซึ่งความแข็งแกร่งเนี่ยนะครับญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ย23 คนเขาเท่ากันหมด แต่ของเราพวกเราคงจะเห็นแล้วว่าสมรรถภาพร่างกายเนี่ย เราไม่ฟูลทั้ง23 คน แต่ผมยังเชื่อว่าวันนี้ถึงแม้ว่า มันจะเป็นเกมที่ผิดหวังสำหรับแฟนบอล ชาวไทยแต่ผมก็ คิดอยู่ในใจนึกๆอยู่ในใจว่า แฟนบอลชาวไทยหรือรวมทั้งพี่ๆสื่อมวลชนก็คงจะมีความภูมิใจกับน้องๆชุดนี้เพราะว่าเรา ได้สู้กันถึงที่สุดแล้วผมก็อยากจะให้ พวกเราช่วยสนับสนุนแล้วให้กำลังใจน้องๆ
ขณะเดียวกันยังเป็นเวทีแจ้งเกิดของแข้งอย่างสมพรยศกับการเซฟช่วยให้ทัพช้างศึกไม่เสียประตูในจังหวะสำคัญหลายๆครั้ง ส่วนนักเตะอย่างชนาธิปสงกระสินธนบูรณ์เกษารัตน์และพินโยอินพินิจก็ได้พิสูจน์แล้วว่านักฟุตบอลในรุ่นนี้ไม่ว่าใครก็ไม่สามารถต่อกรกับเขาได้แบบง่ายๆ นี่คือบทเรียนที่ทัพช้างศึกต้องเรียนรู้เพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดอีกในอนาคต วันนี้แม้ทัพช้างศึกจะยุติเส้นทางไว้ที่รอบแรกแต่พวกเขาจะแข็งแกร่งขึ้นและกลับมาหยัดยืนบนเวทีเอเชียได้ในอนาคต วิรวิทย์ เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน